ไปอีกสายหนึ่งคุณจรินจากอ่างทองค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้มีอะไรมาปรึกษาคะ
คือผมผมผมเป็นหนี้สหกรณ์อยู่นะครับผมกู้เงินมา มีหุ้นสหกรณ์ ตอนเป็นสมาชิกเข้าหุ้นไว้ร้อยเดียว
ครับ
ร้อยเดียวนี่ผมกู้กู้แสนหนึ่งเขาก็ตัดไว้ห้าพันห้าพัน ตอนนี้ผมมีหุ้นอยู่ที่สหกรณ์แสนกว่าบาท
ครับ
ตอนนี้ผมใช้หนี้หมดแล้วครับ
ครับ
จะถอนหุ้นเขาถอนไม่ได้ครับ
สหกรณ์ขาดทุนใช่ไหม
ครับเขาบอกสหกรณ์ขาดทุนให้ช่วยสหกรณ์เขาบอกให้ช่วย
อืม สหกรณ์ขาดทุนจะถอนไม่ได้ถอนไม่ได้ครับพี่พี่ไปดูในใบหุ้นก็ได้ครับพี่มันจะมีเขียนไว้นะครับสหกรณ์เดี๋ยวนี้ช่วงหลังนี้สหกรณ์มีปัญหาเยอะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็มีคนถามจากทางภาคอีสานเข้ามาเหมือนกันก็มีปัญหาเรื่อง
เราจะมี
เรื่องเอ่อหุ้นสหกรณ์พอไปถอนปั๊บสหกรณ์บอกว่าถอนไม่ได้นะหุ้นมันติดลบ นะ
อืม
ครับผม
ครับเพราะว่าสหกรณ์ขาดทุน นะขาดทุนหนึ่งเกิดจากการประกอบการสองเกิดจากการบริหารที่ผิดพลาด
ครับ
อืม
นะครับสามทุจริตไหมนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นต้นเหตุทำให้ขาดทุนนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าหุ้นถ้าสหกรณ์ขาดทุนเขาไม่ให้ถอนครับพี่ครับ
ครับ
อืม
เพราะหุ้นมันแทบจะไม่เหลือแล้วพี่ราคาหุ้นน่ะเพราะมันขาดทุนอยู่ครับพี่
ครับ
ถอนไม่ได้ครับถอนไม่ได้หลักการเดียวกันทั่วประเทศ
ก็ ก็ถึงปีปันผลทีก็ให้ข้าวสารถังหนึ่งเงินแสน
<laughs>
ข้าวสารถัง
เออ
สองถังก็ต้องเพิ่มเงินอีกโอ้โห แล้ว
ว่าเขาเวลาเขาประชุมผู้ถือหุ้นเนี่ย
แล้วชาวไร่ชาวนาอย่างผมเนี่ยแสนหนึ่งก็เยอะ
เวลาเขาประชุมผู้ถือหุ้นเนี่ย ได้ไปเขาบ้างไหมอ่ะ
ก็ไปบ้างไปครับไป
อืม
ต้องไปทุกครั้งนะพี่เพื่อไปติดตามความคืบหน้าในการประชุมผู้ถือหุ้นว่าตอนนี้บัญชีรับจ่ายนะครับธุรกรรมของสหกรณ์กำไรขาดทุนอย่างไรแล้วสำคัญนะพี่นะสหกรณ์จะกำไรหรือขาดทุนเนี่ยขึ้นอยู่กับใครพี่รู้ไหมครับ
ครับ ไม่ทราบครับ
ขึ้นกับพี่จรินนะ
ครับ
ขึ้นกับพี่ครับ
ยังไง
อืม
งงไหมงงใช่ไหม
ครับผม
หลักการของสหกรณ์เนี่ยเขาทำธุรกรรมกับสมาชิกครับ
ครับ
ถ้าเราไม่ซื้อไม่ขายไม่ทำธุรกรรมกับสมาชิกกับสหกรณ์ที่เราเป็นสมาชิกสหกรณ์จะมีรายได้จากไหน
อืม
นี่แหละครับเพราะงั้นหลักสหกรณ์ก็คือเราต้องทำเรา ฝนอยู่โรงเรียน เป็นมีสหกรณ์ไหมโรงเรียน
เอาไม่ต้องโรงเรียนก็ได้เอาช่องสิบเอ็ดก็ได้มีสหกรณ์
มีสหกรณ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นสหกรณ์ร้านค้าใช่ไหม
สหกรณ์ของ
บริการ
ของกรมประชาสัมพันธ์
อ่าเขาขายของใช่ไหมเราก็ต้องไปซื้อใช่ไหมซื้อก็ซื้อเราเวลาเราจะซื้อของแทนจะไปซื้อร้านโน้นเรามาซื้อกับสหกรณ์ทำธุรกรรมกับสหกรณ์สหกรณ์ก็มีรายได้มีรายได้ก็กำไรมาปันผลให้กับเราแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่สมาชิกไม่ทำธุรกรรมกับสหกรณ์
ค่ะ ค่ะ อืม
ยากครับที่สหกรณ์จะไปมีกำไรอะครับพี่
ไม่มีรายได้ อืม
เพราะงั้นตอบพี่จรินตรงนี้นะว่าไม่สามารถจะถอนได้เพราะเป็นเงื่อนไขที่เขากำหนดไว้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วถ้าขาดทุนเขาก็ไม่ให้ถอนก็รอให้สหกรณ์กลับมาฟื้นตัวซึ่งถามว่าช้าเร็วขนาดไหนเวลาเขาประชุมผู้ถือหุ้นต้องไปร่วมประชุมกับเขาครับพี่ครับจะได้ซักไซ้ไล่เลี่ยงกัน
ก็ ก็ก่อน
อืม
ก็นี่ที่เขาขาดทุนเพราะผู้บริหารคนแรกๆมันมันโกง
อืมนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
มันโกงสหกรณ์เขาก็ไล่ออกแล้วผู้ผู้บริหาร
ชุดใหม่
คนใหม่เข้ามา
อืมเหมือนกันทุกที่อะ เหมือนกันเลย
เงินเงินแสนพวกชาวไร่ชาวนามันเยอะนะครับ
อืมแล้วบางทีนะ สหกรณ์ผู้จัดการผู้บริหาร
อืม
เอาเงินเอาเงินฝากของสมาชิกเนี่ย ไปฝากกับสหกรณ์ต่างสหกรณ์
ค่ะ
ก็
สมมุติอะเพื่ออะไรเพื่อจะไปได้ดอกเบี้ยที่สูงขึ้นเพื่อจะเป็นรายได้ของสหกรณ์
อืม
แล้วบางทีถ้าผู้บริหารทุจริตเนี่ยนะมันจะ
ครับ
ค่ะ
ได้เงินปากถุงอะฝน
อ๋อ
เข้ากระพกเข้าห่อตัวเองอะ
อืม
และสุดท้ายสหกรณ์ที่เอาเงินไปฝากไอ้น้องก็เจ๊งไง
ค่ะ
เจ๊งก็พันมาที่เราซึ่งเป็นสหกรณ์ที่เอาเงินไปฝากเอาเงินสมาชิกไปฝากพอทีนี้พอเอาเงินสมาชิกไปฝากสหกรณ์โน้นสหกรณ์โน้นก็ทุจริตไอ้ตัวเองได้เงินปากถุงใส่กระเป๋า ก็สอบบัญชีปั๊บไล่ออก อ่า
อืม
แล้วเงินของสมาชิกสหกรณ์นี้ทำไง เจ๊งขาดทุนถอนไม่ได้ถอนไปก็ไม่มีเงินคืนให้พี่จรินชัดเจนตอบได้ตามนี้นะครับพี่ครับสวัสดีครับ
อืม